ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ วันนี้เนี่ยเฟนจะมาสอนเทคนิคการถ่ายรูป picnic ตั้งแต่การเตรียมตัวนะคะ ไปจนถึงเทคนิคการโพสท่าเลย แต่ก่อนที่จะไปถึงการโพสท่านะคะ เราก็ต้องมาแต่งหน้ากันสักนิดเนาะ
เริ่มกันที่หน้าสดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องทำการแปลงโฉมต่างๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปสภาพแบบเนี้ยไม่ได้รูปแน่นอน ของลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ UltraV ไอ ดี Binone Age Returning Cream นะคะ เป็นครีมที่จะมาช่วยในเรื่องของการแบบ anti aging นะคะ ก็คือตามชื่อเลยที่บอกว่าแบบเป็น age return คือจะบอกว่าการที่เราเป็นริ้วรอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่รักษายากมากๆเลยทุกคน ดังนั้นสาวๆคนไหนถ้าเกิดว่ายังไม่มีริ้วรอยนะคะ ก็อยากจะให้แบบป้องกันไว้ก่อน คืออันนี้เนี่ยเขาเป็นเนื้อครีมแบบที่มีความเข้มข้นมากๆเลยอย่างนี้ แต่ว่าพอเวลาเราลงเราก็เกลี่ยไปที่ผิวอะมันเหมือนมีความกระจายออกเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเลย ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความชุ่มชื้นแบบหนักๆ แต่ว่าไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะผิวตัวนี้ก็คือได้เลยนะ สามารถที่จะลงแล้วก็แต่งหน้าต่อได้ตามปกติเลย ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมที่สำคัญหลักๆอยู่ หก ตัวนะคะ ตัว ไอ ดี Minone เขาก็จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ที่เป็นตัวการร้ายที่ทำให้ผิวของเราเกิดความแบบเหี่ยวย่นเกิดความหมองคล้ำ ตัวนี้เขาก็ใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเปปไทด์ที่เป็นแบบโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยมากถึงแบบ สิบแปด ชนิดเลยทุกคนที่จะมาช่วยทำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใส มีความเต่งตึง มีตัว อี จี เอฟ แล้วก็ฟูลลีนนะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนาะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้นะ แล้วก็ทำให้ผิวมีความกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยลงไปแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าแบบมันมีความแบบฉ่ำของผิวเห็นปะ ลงไปแล้วมีความผิวชุ่มชื้นขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเขามีตัว Hyaluronic Acid Complex นะคะ แบบ สี่ ชนิดเลยทุกคนที่จะมาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ใครที่รู้สึกว่าผิวตัวเองกำลังแบบเหนื่อยล้าอ่อนล้านะคะ ก็คือลงไปแล้วแบบผิวมีความแบบฟื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะ มากถึงแบบ สี่สิบห้า ชนิดเลยทุกคน และสารสกัดจากเกาหลีเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบมันมีความดีความเลิศความปังขนาดไหน ลงไปแล้วเนี่ยก็จะได้ผิวที่แบบมีความชุ่มชื้น พร้อมสำหรับการแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป picnic ใช่ปะ พวกแสงพวกแดดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาส่องหน้าเราดังนั้นเราก็ต้องแบบป้องกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันต่อเลย เราก็จะได้เมคอัพประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเมคอัพแนวแบบ natural นะ เพราะว่ารีบมากทุกคนก็เลยแบบได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชุดที่เฟนใส่นะคะ จะเป็นเดรสสีขาว เป็นเดรสผ้าลินินนะ หยิบกระเป๋ามา match คู่นะคะเขาก็จะมี detail ข้างหลังนะคะเป็นเดรสเรียบๆแต่ว่ามีความแบบเซ็กซี่นิดๆเลยอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยเฟนได้มาจากใน Shopee นะคะราคาแบบสองร้อยกว่าบาทเองทุกคนถูกมากแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมวก มีความน่ารักมากรู้สึกว่ามันเข้ากันดีนะคะแล้วก็การที่เราเตรียมแบบพวก prop กระเป๋าหมวกรวมถึงแว่นตาไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้รูปที่เราถ่ายออกมามันมีความสวยมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะส่วนรองเท้านะคะเฟนก็หยิบเป็นรองเท้าแตะแบบชิลๆมา match คู่กับเดรสนะคะมันจะได้แบบเออรู้สึกถึงความเข้ากับทะเลอะไรแบบนี้ สิ่งที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะในการที่จะไปถ่ายรูป picnic เนี่ยก็คือเหล่า prop ต่างๆนะคะอันนี้เฟนก็เตรียมแบบพวกเป็นตะกร้าเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ไว้สำหรับเป็น prop ในการถ่ายรูปมีผ้า มีพวกแก้วมีจานนะคะมีตะกร้ามีกล่องสำหรับใส่ขนม อันนี้ก็เป็น ผ้าที่มีเหลือจากการตกแต่งร้านนะคะเฟนก็จะเอามา ใช้ในการไป picnic ในครั้งนี้ก็คือเตรียมไปผืนใหญ่หน่อยนะทุกคนจะได้มี space ในการวางของอะไรอย่างนี้เนาะเราเอาไปเราจะได้ไม่ต้องแบบนั่งกับพื้น จริงๆเฟนแอบเตรียมอันนี้มาด้วยทุกคนมีอยู่ที่บ้านแล้วก็เลยคิดว่าเอาไปอาจจะได้ใช้ประโยชน์เป็นโต๊ะพับสำหรับวางของอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะคะเสื้อผ้าหน้าผมของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บของแล้วก็ไปหา location picnic ถ่ายรูปกันดีกว่า
Betty's a bombshell, she just got paid. Crossing the street.
ตอนนี้นะคะเราก็ขับมาดูแถวเส้นหาดบางแสนนะทุกคนคือตอนนี้ เขาไม่มีเตียงผ้าใบแล้วเว้ยมันก็เลยทำให้หาดแบบดูโล่งแล้วก็สวยมากเดี๋ยวต้องลองไปดูว่าหาดตอนนี้น้ำจะใสหรือไม่อย่างไรเพราะว่าก่อนที่เราจะมาก็คุยกับเพื่อนว่าเออเดี๋ยวจะมาบางแสนกันแล้วเพื่อนก็ส่งมาบอกว่ามึงตอนนี้น้ำเขียวเลยนะนี่นะคะก็คือ location ที่เรามาจอดกันนะ คือช่วงเนี้ยเงียบมากปกติตรงนี้จะมีแบบผ้าใบเยอะๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาโควิดไงเออก็เลยแบบ ไม่ให้คนมาขายแล้วอะ
I've traveled far And I burned all the bridges I believe.
เอาจริงป่ะทุกคนตอนเนี้ยเราอะเล่นใหญ่สุดในหาดแหละ ในหาดนี้นะคะ ไม่มีใครที่ทำอะไรแบบนี้
As soon as I hit land.
เทคนิคการถ่ายภาพ prop นะคะ ก็คือเฟนจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอา prop ที่มีสีโทนเดียวกันนะคะ มาวางไว้ใกล้ๆกัน
เป็นใส่เป็นเดรสสีขาวนะคะ พวก prop ต่างๆ เป็นเตรียมมาก็จะเป็นโทนครีมครีมนะ แล้วก็พวก prop อื่นๆนะคะ อาจจะแบบมีความแบบแซมสีสันนิดหน่อยได้เห็นปะ มันก็จะแบบโทนส้ม โทนครีมนะคะ แล้วก็มันจะแบบมีความตัดกับสีน้ำทะเล ซึ่งตอนเนี้ยเป็นสีเขียว
นอกจากเรื่องโทนแล้วนะคะ เรื่องแสงก็สำคัญเหมือนกัน
คือให้เราแบบถ่ายรูปเอา prop มาวางตรงที่มีแดดๆนะคะ มันจะทำให้แสงมันสวยขึ้นเนาะ เนี่ยพอมันมีแดดมันก็จะมีความ สวยๆแบบนี้ ใครจะมานะคะ ก็แนะนำว่าให้มาตอนช่วงช่วงเช้านะคะ แสงกำลังลงพอดีแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากนะ ใครที่กลัวร้อนก็คือมาประมาณแบบเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ที่เป็นมาก็มาเจ็ดโมงนะคะ ก็จะได้เป็นแดดอ่อนๆประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ feel แบบพระอาทิตย์ตกก็น่าจะต้องมาประมาณ ห้าหกโมง แต่คือเฟนก็กลัวว่าแบบคนมันจะเยอะไง เฟนก็เลยเลือกมาช่วงเช้านะคะ ภาพที่เราถ่ายตอนช่วงเช้ามันก็จะได้เป็น feel แบบ clean clean ฟ้าโปร่งๆอะไรอย่างนี้
ส่วนใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะโพสท่ายังไงนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้เราเนี่ยโพสท่าแบบเป็นธรรมชาตินะ นั่งแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ถ้าไม่รู้จะเอามือไว้ที่ไหนเนี่ยก็สามารถเล่นกับ prop ได้เลย
ระหว่างนี้เราก็เอา prop ต่างๆมาแบบเล่นได้นะ หน้าไหวปะเนี่ย ถ้าไม่ไหวจะได้ใส่แว่น
สุดท้ายก็คือถ่ายรูปแล้วเนี่ยอย่าลืมเช็ครูปด้วยนะคะ ว่าเราได้รูปที่สวยที่สุดแล้วหรือยัง
พบพยูนเกยตื้นชายหาดบางแสน ช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้า เราก็จะบอกว่าบางแสนมันจะมีช่วงหนึ่งของปีนะคะ จะเป็นหน้าหนาวคือน้ำจะใสมาก แต่ว่าอย่างตอนที่เรามาช่วงเนี้ยก็จะออกแนวแบบขุ่นๆเนาะ
อืมดูคุ้นๆหน่อยนิดนึง
ขุ่นๆนิดนึง แต่ก็มันก็ได้อยู่ขับรถมาประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ใครที่อยากมาหา location ถ่ายรูปเล่น picnic อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาที่นี่ได้ feeling ได้อยู่เดี๋ยวก็ไปแต่งลงแต่งรูปเอาเปลี่ยนน้ำแบบ
สีน้ำแล้วแต่งได้
เออสีน้ำเราแต่งได้ฟ้าต่างๆเสกได้ ก็ช่วงเวลาที่แนะนำสำหรับการมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์นะคะ ก็คือสำหรับที่เนี้ยแนะนำว่ามาช่วงเช้าเนาะเพราะว่าแสงมันจะเข้าจากข้างหลังมาตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรามาตอนช่วงเย็นน่ะแดดมันจะมาจากฝั่งทะเลแล้วเราก็ต้องถ่ายย้อนไปนะคะมันทำให้ไม่ได้วิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงเช้าอ่ะคนจะน้อยอากาศจะแบบไม่ร้อนมากถ้าเพื่อนๆมาตอนช่วงแบบช่วงเย็นน่ะพระอาทิตย์มันจะตกฝั่งนู้นเวลาเราถ่ายรูปมันก็จะแบบมีความย้อนแสงพอเรามาเช้ามันก็จะได้แบบมีความแดดอ่อนๆได้รูปออกมาเป็นโทน minimal clean clean ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันไปแบบจัดเต็มแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าจะได้แบบ trick เล็กๆน้อยๆในการถ่ายภาพนะคะ นั่นแหละแล้วก็ใครมาถ่ายรูปแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมแท็กมาให้ดูด้วยนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้เฟนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
ลืมบอกไปเลยว่าใครที่ไปเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ เก็บขยะของตัวเองมาทิ้งกันด้วยนะ
พับยากอ่ะ
Sails and my boss won't be happy, but there's only one thing on my mind. Searching boxes underneath the counter, on a chance that on a tape I'd find a song for someone who needs somewhere.